มื้อนี้ก็พามาชมผักตั้งฉ่ายจ้า ผักตั้งฉ่ายอยู่อเมริกางามๆ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดยำปูกิน ก็เลยสิมาตัดผักตั้งฉ่ายจ้า ป๊าด แต่สะออนแท้ ผักตั้งฉ่ายจั่งใด๋เป็นงามคัก ใบเหลี่ยมยาบๆ อยู่ งามคักงามแน่ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้เฮาก็สิมาเก็บผักตั้งฉ่ายเด้อจ้า ผักตั้งฉ่ายงามๆ มื้อนี้ มาตัดผักตั้งฉ่ายไปเฮ็ดยำอีปูกินเด้อจ้า ป๊าด มางามคักงามแน่แท้ ละเบิ่งแน่พุ้นน่ะ ตัดไปใส่ยำ ตัดเอาสามกอนี่ก็กินบ่เบิดละจ้ะ ไปยำกัน เอาอีกก่อนจักกอ มันคันบ่ตัดออกจั่งซี้ มันก็สิแก่เป็นดอกนะจ๊ะ เฮาต้องตัดออกไปกินเด้อนี่ ตัดเอาแน่ อู้ แต่แซ่บเนาะ นี่ก็แกะอีปู แกะปูใส่เด้อจ้ะ ยำปู ยำปู ใส่เบิดนี่จะไปหยังแม่ โอ้ย โอ้ย เนาะ เราก็จะใส่ผักลงไปนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือผักนะคะ เดี๋ยวเราใส่ผักลงไป ใส่ผัก หอม มะเขือเทศ ชามใหญ่ๆ ไปเลย ราดด้วยน้ำยำแซ่บๆ นะคะเพื่อนๆ แล้วก็คน คือจะบอกว่าผักนี่เก็บมาคือสดมากๆ เลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ โอ้ ปลอดสารค่ะ ผักปลอดสาร เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ยำปูทะเล แล้วก็เหมือนกับยำรวมมิตรนะคะ ก็จะมียำปูทะเลหอย แล้วก็มีหอยนะคะ หอยแมลงภู่ แล้วก็ปูทะเล แล้วก็ฮอทดอกนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากเลย